นี่มันก็ได้กระย่างแบบเข้าไปซ่อนแบบไปซ่อนปูซ่อนป่าบบอะไรอ่งนี้ผักแบบยำเนี่ยพักตำลิงเนาะทุกคนเนาะยุทไทยเซือเอนว่าตำลึงแม่บอกผักตำสาบายดีพอใบไอ้น้องเบ้อท,ทุกคนเด้อมาพบกับสระศีแล้วในซ่องสาะศรีใส่บททองสาบายดีตอนเช้าทุกคนมื้อนี้สิกะได้อ่าน เฮ็ดเวียกแล้วแล้วนะเนาะทุกคนกาสิ่งหล,ลักๆเลยก็คืออย่างวันนั้นเฮ็ดกินทุกคนกาเมื่อกี้สีมาทายคลิปอีกแล้วเนาะพอดีว่าทุกคนซีเห็นผักตาลิงทุกคนเลยผักตาลิงอยู่ไทยเสริมว่าตําลึงแม่บอกผักตําลึงได้เนาะยุลาเสริมว่าผักตําลิงทุกคนไปเดี๋ยวซีจะพาไปเก็บเนาะทุกคน,นกาไม่จุ้มเดียวอะไรทุกคนเลยกาบ,บกได้หลายเนาะ,ะน้อยเดียวแต่ว่าเมือ่อเมื่อวานเมื่อซื้อนี่สีเห็นเนาะสียอ้าวา เป็นตาเอามาอ้าลวกเอามานึ่งเห็ะนไะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้สี่สีเฮ็ดอาแจงอ่อมแง่งอ,อมอาผักตำลิงใส่สีหนหนึ่งสีหน,หน,สห,นหนึ่งทุกคนเลยแต่ว่าตอนนี้สีต้มแล้วเนาะกําลังต้มสีนเนาะกำลังฟดอยู่แบบต้มให้มันเปื่อยๆนะทุกคนแล้วเอากาเอาผักลงป่าแล้วกันทุกคนมีอะีกมีผักตำอ๋าไหมเนาะมีเฮ็ด มีเฮดเข็มทออีกเนาะพอดีสีซื้อมามือวานมือซื้อนี่แหละซื้อมาเนาะว่า,วาสีแกงเท่านั้นแหละแต่ว่ามือนี้ก็คือมีผักตาลิงนําแล้วก็มีอ่าซีนำนำนะทุกคนเนาะเดี๋ยวสีจะไปหาผักตาลิงแล้วก็เอามาแกงใส่นะทุกคนจะเป็นแกงอ่อมแกงอยางไปเดี๋ยวสีจะพาไปเอาเนะาะจะยือสีเนี่ยทุกคนบรดไปใส่ษษการนี้อย่าลืมกระหยังของเฮาเนะาะบางควอายุไทยผสมอื่นว่าอย่างทุกคนอันนี้อ่ายุราเสืนกกอนว่ากระหยังเนาะ หรือว่าอยู่ไทยเพื่อนมีบอทุกคนหรือว่ามีนะมีแถวแบบต่างจังหวัดไม่อย่างนั้นเนาะไปทุกคนไปคิดกันทดี๋วคนก่อนสิไปนาสิก็ต้องมัดกะอย่างก้อนยุราเพื่อนกับสีนิยมสายไปนี้ทุกคนเลยกะอย่างเนาะกะอย่างแบบเ้าวาไปซ่อนแบบไปซ่อนปูซ่อนปลาไปอย่างนี้่นะแล้วก็มีสาวหญิงน้ำเนาะแบบพอซ่อนแล้วแล้วก็ข้ากระใส่นเลยมันจะสบายทุกคนแบบเวลาเ่อซ่อนกันเนาะใส่ทั้งหลังได้แล้วก็ซ่อนซ่อนซ่อนไปแล้วก็ ขอกาซมัดไว้เนี่ยแหละมาจากสบายแบบบไดยงโบไดยาพอแหละทุกคนเพราะว่าพัคตำลิงเฮากับใบนักปันไดเนาะมัจก็ไปไหนก็น,นี่เขาเล่าฮากอสาสีนิมยมใสทุกคนจะแถวสวนบนบดเนาะทุกคนเนาะแถวสวนนบดแถวบ้านส่อสีนี่แหละแถวแบบโบแมนในเมืองะนะในเมืองขากบสีโบไดไซแล้วสีโบไดอนนแล้วส้วนหลายกนะับสีตึกรตกระดุงเนาะตึกกระดุงแม่นยังอยู่ แต่ถ้าเป็นซ้อนเป็อย่างนี้แหละโบซูมี่แล้วนอกสว่าแบบแถวแถวนอกแถวนอกแถวซานเมืองไปนี่ฮนะไปะทุกคนไปเก็บฟักตะลลิงกันเลยดีสุดาทุกข้ออะไนี่ก็คือต้นพักก่บยะสีแล้วทุกคนเอาะกลับไว้หลายทุกคนเลยเงาเนี่ยะตั้งแต่ดนแล้วตั้งแต่สมัย อีแม่เพิ่นปู่เพิ่อนอาณาภูนนะนะทุกคนเนาะจ้าด้กลิ่นลุ้นสู้ลุ้นเลยจ้ามันจะบดได้หลายปันได้แต่ว่าเอากระเจียวมาอ้อมเนาะเอามาอ,มนะอามา้อมพอได้ใส่กับางสีนในเนื่องและะ้วก็มีเห็ดแนละ้วทุกคนเนาะไปเต็ดกันเลยผักต้กนลิงพาเบิ่งก่อนจังเก็ียบนะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนไอเป็นผักตําลึงเนาะทุกคนเนาะยุทธายเสื้อนว่าตําลึงแม่นบอกผักตําลึงบอกทุกคนเขาเนานยยมเอาประเทศยังกินแนะ่ทุกคนยุลาห่าวก็ซื้อหลาสิเป็นแบบอ,อันนั้นเนาะลวักลวกจําแก้วบ่อหนึง่งบ่อแบบนี้นะแล้วก,ก็แกงใส่กระดูกหมูไม่ยังกระแซบคือกันผักตําลึงผักนตะําลึงเนาะทุกคนนะกับใบไหลทุกคนเดิตอนนั้นมันจะมีเงาเนาะนะนะมันใหญ่กว่านี้ไดนะ แต่ว่าแบบเฮาตัดไม่ยมังมันเลยนะสีกับเบอร์กินโดดเลยได้ทุกคนเลยเบอร์กินโดดแล้วหากระซีมาอ่าคือสวดเนาะหากระซีมาคือสวดเออว่มีไฟตั้มลิงอีกว่ะกินกับอ่าจำเจลทุกคนเลยแซบ่แซบแซบ่บไฟตั้มลิงเนาะแบบแม่ไผ่ที่ว่ามากคลยนะคือซดสซีมากมากทุกคนด,ด,ดมันจะบอได้เป็นตัวตุ้ยเนาะทุกคนเนาะบ่คือแบบบ่คือแบบเฮาปลูกเอ้าฮะนะ อันนี้มันสิเกิดแบบธรรมศาสตร์เลยนี่พักตาลิงเลยนี่ปิดปิดเอามันบริใหญ่ทุกเลยมันไหญ่น้อยเนาะ ละเยียบไปเลยทุกคนยางไปย่างอะไรละเอีย,ยดเนอะนั่นมีบุะยักหลายทุกคนเลยไม่ได้เดียงเนี่ย ja yeah. oh. มันอยากอันนั้นทุกคนมันอยากสูงอยู่แต่ว่ามันใบหลายขนาดนั้นเนาะเอ๊าเอา,ลอมา,มาเลยได้ดึงลงมาเลยโอ้อยู่สูงขนาดเลยกลับมา,าได้สูงดึงลงมา,มาเลย่ย่ yeah. ได้เสูดีดึงลงมาเลย เด็โบดึงก็พาะุนสูงใช่ไหมเอาโบได้เอาตุลงาบเอานอนก็ได้เด็ด่นเดยบดระบอกบดทานี้บอกเพหน่อยแกเดียวบางคือว่าลายอยู่นะมามาเอาลายัดเลยพอได้มือแล้ ทุกคนสีสีพิษพอสีดึกมัดอ้าวน่สีสีจะดงามว่นี้ถ้าปลามันสูงก็ให้กัเอาบ่ถึงกันเข้าทุกคนเลยเลยสีติงเอาเลยเย้ทุกคนนี่ จะได้หลายเติมได้นี่เดี๋ยวนี่มันก็ได้หลายเตเยิมตทุกคนเลยผักธรรมศาสตร์เนาะปลูกธรรมศาสตร์เลยแบบโบ้ไรโบ้ไ้ใส่ยังมาเลยนะมีแต่ว่าถ้าจะกินวันนี้ไปเาอาเอาไปอ้อมกันเลยทุกคนตอนนี้ซีนเราเข้า,ขากันน่าจะก็จะได้แล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะมาล้างเฮดแล้วกันล้างผักตำลิงดีดผักตำ้มลิงนะทุกคนเนาะ บรรยากาศยามสาวทุกนเอสสีแดดออกได้วันนี้ได้หนตาแดดมันนีน่าจะน,น่าจะฮอนอยู่วันนี้ฮะแต่ว่ามันก็มีลมแบบเยานเย็นมาอยู่นะทุกคนบอนสดสีเห็ดกินก็คือแดดแล้วพาทุกคนเขามาเด็ดพักกันนี่ทุกคนอันนี้เห็ดเข็มเนาะเห็ดเข็มที่ว่ายุราพนนยมกินนะทุกคนการนำนำขาข้าวจากประเทศไทยทุกคน อันนี้สีซีมาเก่งสามท่อเลยทุยกคนไปซีกัะ จะไ,ได้อันหลักอันหลักนะจะนี่สามเลยเอาลงไว้ก่อนแล้วสีจะเอาไปล,าล้างมาทุกคนมาเด็ดผักตับเลี้ยงกันเลย นี่ผักตำานิของเฮากันเนาะใบหลวงใบใหายทุกคนเลยกะพ่อได้กินยู่แต่โดนเลยได้สีบริกินดายพอดีเมื่อวานมือซื้อนี่เนาะสีเห็นเห็นลแล้วแหละเออค่ะเราจะเอามาลวกจับแจวระพัดมันบอกพ่อลวกทุกคนมั้เดี๋ยวเดี๋ยวสีวจะเอามปอ้อมน,นะทุกคนน,นี่ทุกคนเด็ดแบบเป็นอันี่เป็นทอนเป็นทอนไปนมาเสียบจะอ้อ นะกระตัดเขาเบื่อเลยทุกคนตอนนี้คือสีตม้มซีนไว้แล้วเนาะซีนกับใบไหลดอกนั่นเดียวก็ตอนนึ่งพอด,ดีได้ออกมาตะกี้ว่าอยากเก็บปักเขือใส่ยานมันแบบคือว้าว่า <c oughs> ทางอีตู่กันนดอเดี๋ยวนึงทุกคนมือหนาสีปูเนาะปูน้อยหนึ่งค่ะมันอันนั้นมันแบบมันแก่แล้วนะแต่มันแก่แล้วปูมันกระสีบโบยักขึ้นไปแล้วแต่ว่า ไหนหนึงเด้เอาพอได้ใส่เนาะใสไปตู้มหอมหอมเด็ดเลยเลื่มสวยแล้วเดี๋ยวนีนสีไปสวยทุกมือเลยเพราะว่าสีต้องได้ทายคลิปกันนะทายคลิปก่อนจ,จะได้ไปเมื่อนี้บางที่อาจจะได้ไปไหว้ยนูะ่เพราะมันยังสาวอยู่เดีมือ Hãy subscribe cho con Ghiền Mì Gõ Để không Hết đẹp, Bỏ lỡ những video hấp dẫn บรรยากาศฮวนแล้วทุกคนตอนนี้สีเริ่มฮวนแล้วบัดแล้วได้้ำนนี้แหละทุกคนตำลิงออกใบได้หลาย,ลายสิปิดก็ได้ประมาณาม้ำนนี้เดี๋ยวสีเอาไปล้างก็ได้ทุกคนเด้อมาเจอกันตอนตามเขาเบื่อ,อนอะไปแล้ว อันนี้คือซีนแถวต้มไปทุกคนมนเห็นเลยน้อยหนึ่งเนาะไปเดี๋ยวเอาไปต่ำข้าวเบือกอันนี้คือข้าวเบือนะพี่สิใส่มาดิจานันกใส่มักเพชรของเฮาอันนี้เป็นมักเพชรที่ว่าซื้อมาทุกคนงามงามทุกคนเลยเป็นนกเพชรติ๊บเส้นลายสีสมักเกงว่าอย่างเีาไม่แต่เอามาักเพชรติ๊บมากเกงนะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ิใส่สีมากเลยนะจักเพชรจังเพชรเนาะ <_ S 1> พอดีอ่าเกือเป็นง้ว่ามันสีใส่แล้วนะทุกคนอ่ะสีใส่ตอนตรงสีนะะั่นแหละทำมัทำมาต่ำกันเลยต่ำเลยทุกคนตอนนี้คือสียังเห็นข้าวแล้วทุกคน บบบอนอะอนนโอเคทุกคนได้แล้วเอาไปใส่หมอกกันเลยปะเดี๋ยวจะเอาหัวสีขาวออ่อนทุกคน จะก็น่ะใส่เห็ดลงไปเล่นคนยานเห็ดมันสุกเนาะเรนใสิใส่แล้วจะใส่ผักเมื่อไหร่ตากเห็ดสุกแล้วจะใส่ผัก

แล้วใส่พักลงไปทุกคนอย่าว่าสันว่าสีเดิมเห็นบอกโอบดำๆนกะก็คืออ่าไข่ของซีนเดิอเยาว่าสีบอล้างหม้อได้นี่แบบนึงทุกคนจานนั้นห้าวกาอาอาอัดอัดฟ,ฟ้าหม้อไว้เนาะแล้วก็จานนั้นห้าวกาเอาเอาผ่าอีตู้มาใส่เลยเอาผ่าอีตู้มาใส่เลยแล้วก็แล้วเป็นเทียมห้อยแกงสตซีมาเบิ่งผ่าอีตูส้สตซี อย่าหัวนะอันนี้เ้วทุกคนนี่ใบอิฐส,สีอย่าหัวนะมันมีซับนี้เนะาะเดี๋ยวสีกับสีใส่ตามมีตามเกินสียไยเปตลาดสุขอะไรกบไม่ได้ดซื้อเนาะต่กี้สีปูกแต่ปูกแลยเห็นว่ามันตายนี่อ่ะแค่นี้ก็ได้ แต่กี้ลูกอยู่นานน้ำแต่ว่ามันต่ยเล้กว่นนะสิให้กนแล้วทวกนสกต้อมาดังไฟครับเพื่อ่ยเนเพราะว่าจะหลัดยไ้นที่เนึงเลยสิเวลาที่ว่าขบรไฟหน่อยมจะนำเแบบยลงมาาลงมาอันนี้แกงสตสิีกันแล้วไปเที่ออททอทออแ,นนแอหนน์โฮสเตสคนออเนาะแกงเห็ด แกงเห็ดใส่ซีนหนึหนงแล้วก็มีผักกับลิงยำแล้ทวทุกคนมาเด้อทุกคนนะ้มากินกนังกันเด้ออาหารเช้ามื้อน,นี้เนาะอืมทุกคนน่ากินดีบอกคนเดี๋ยวคลิปนี้สี่ค่ะสี่ได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เลยเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลงังใจให้สต๊อสี่เดีอยทุกคนเด้อเจอกันใหม่ในะคลิปหน้ามาพ่งกันว่ามืออื่นสี่จะเฮ็ดกินอย่างเลาวทุกคนเนาะอาหารลาวลาวอาหารที่สต๊สี่กินอยู่ประจำนะทุกคนอ่ะไปทุกคนบ๊ายบาย